สวัสดีครับช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเต็มครับ วันนี้ครับเรามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ชุด on grid ครับ ชุดนี้ครับเป็นชุด สามจุดสาม kW นะครับเหมาะสำหรับค่าไฟไม่เกิน สี่พัน บาทนะครับ เป็นชุด on grid ยี่ห้อ PSI ครบเซตเลยนะครับวันนี้เราติดตั้งที่ บ้านธารทิพย์นะครับ อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับบ้านคุณจ๊อบครับ นี่ครับขั้นตอนแรกครับบนหลังคามีทันชีตครับเราต้องนำน็อตตัวเดิมออกมาก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับนำน็อตตัวเดิมออกมาครับ นี่ครับตอนนี้ครับเรา กำลังจะยึดตัว L feed นะครับเราเอาน็อตออกมาแล้วนะครับแล้วก็จะใส่ตัว L feed ลงไปครับวันนี้เราจะยกระดับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ L feed สิบแปดเซนครับเราจะใส่ ด้านหน้าครับตัวนี้ L feed แปดเซนครับเราจะใส่ด้านหลังครับวันนี้เราจะยกระดับแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพราะว่าบนหลังคาเมทัลชีตวันนี้ จะได้รับแสงแดดฝั่งทางทิศเหนือครับเราจะปรับให้เป็นทางทิศใต้นะครับ ก่อนที่เราจะยึดตัว L feed ลงไปครับเราต้องทำการใส่ พี ยู นะครับ นี่ครับใส่ พี ยู ครับกันน้ำรั่วน้ำซึมนะครับเสร็จแล้วก็จะยึดตัว L feed ลงไปครับ นี่ครับมี พี ยู ครับยางรองครับต่อ L feed ครับ นี่ครับด้านหน้าแปดเซนครับด้านหลังสิบแปดเซนครับ นี่ครับ L feed สิบแปดเซนครับ ด้านหน้าครับนี่ครับเราจะปรับระดับองศาแผงโซลาร์เซลล์นะครับให้เอียงไปทางทิศใต้นะครับ นี่ครับเราก็จะทำแบบนี้ครับ ทุกตำแหน่งครับทุกขั้นตอนครับตอนนี้กำลังทำการประกอบ L feed นะครับนี่ครับ แล้วก็จะใส่ L feed ครับวันนี้เราติดตั้งทั้งหมดหกแผงครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการยึดรางเลียวนะครับเข้ากับตัว L feed ที่เรายึดไว้แล้วนะครับ นี่ครับวันนี้เราใช้รางเลียวยี่ห้อ PSI ครับนี่ครับอุปกรณ์ mounting ครับทุกอย่างครับครบเซตเลยครับตอนนี้เราทำการติดตั้งรางเลียวครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับเราทำการติดตั้ง L feed นะครับ ติดตั้งรางเลียวครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ L feed ครับยึดแน่นหนาครับ นี่ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการร้อยสายนะครับเพราะว่าตอนนี้เราทำการเดินท่อแล้วนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็เดินเป็นท่อเหล็กนะครับ นี่ครับ ท่อเดินภายนอกครับเป็นท่อ ไอ เอ็ม ซี ครับ นี่ครับตอนนี้กำลังทำการเดินท่อนะครับ นี่ครับรับแสงสองด้านครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับแผงโซลาร์เซลล์ก็จะเฉียงมาทาง ทิศใต้นะครับ นี่ครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับเฉียงเข้ามาทิศใต้ครับ ปรับองศานิดหน่อยครับจะรับแสงได้ทั้งวันเลยนะครับ เราเช็คชัวร์ครับใต้ตัว L-Feed ครับนี่ครับมียางรองครับมี พี ยู ครับ ล็อกแน่นหนาครับ เดินท่อครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับเราทำการเดินท่อนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการร้อยสายนะครับ ลงไปที่ชุดควบคุมครับ ช่วงโค้งช่วงงอครับแล้วก็ใส่เป็นเฟกเหล็กกันน้ำครับ ขั้นตอนนี้ครับ เราทำการร้อยสายนะครับเสร็จเรียบร้อยครับสาย พี วี ที่เราใช้ครับสาย พี วี เบอร์สี่ square mil นะครับวันนี้เราติดตั้งหกแผงครับ สาย พี วี ยี่ห้อ PSI ครับทนแรงดันได้ หนึ่งพัน โวลต์นะครับตอนนี้เดินลงไปที่ชุดควบคุมแล้วนะครับ นี่ครับแผงโซลาร์เซลล์เราติดหกแผงครับวันนี้สามร้อยโวลต์นะครับนี่ เดินลงไปข้างล่างครับเสร็จเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วลบนะครับเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวผู้นะครับเพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ฝั่งขั้วลบจะเป็นตัวเมียนะครับ นี่ครับย้ำให้แน่นครับ เช็คชัวร์ครับ เสร็จแล้ว ใส่ชุด เอ็ม ซี โฟร์ เข้าไปครับ ดันเข้าไปให้สุดครับแล้วจะดึงไม่ออกนะครับ ใส่ยางรองกันน้ำครับล็อกท้ายครับ
พวกพวกพวกดองงาน
นี่ครับ ล็อกท้ายครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนนี้ครับ เข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับฝั่งขั้วลบครับ นี่ขั้วลบนะครับใส่ตัวผู้ครับจะมีเดือยครับ อีกฝั่งหนึ่งครับก็จะเป็น ขั้วบวกครับ นี่ครับขั้วบวกเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวเมียนะครับ เพราะว่าฝั่ง แผงโซลาร์เซลล์ฝั่งขั้วบวกจะเป็นตัวผู้ครับนี่ครับ เช็คที่หัวครับย้ำแน่นแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ใส่ เอ็ม ซี โฟร์ เข้าไปครับ นี่ครับดันเข้าไปให้สุดครับ เสร็จแล้วจะดึงไม่ออกนะครับ ต้องเช็คชัวร์ครับดันเข้าไปให้สุดครับ นี่ครับต้องดันเข้าไปให้สุดนะครับถ้าดึงออกแสดงว่ายังเข้าไม่สุดนะครับ นี่ ต้องดันเข้าไปครับนี่ครับต้องดันเข้าไปครับเสร็จแล้วใส่ ยางรองกันน้ำครับล็อกท้ายครับ นี่ครับ นี่ครับตัวล็อกท้ายครับ ก็จะมี ตัวล็อกเฉพาะเลยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ ตัวเมียครับเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับฝั่งขั้วบวกครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก่อนที่เราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงนะครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนทุกครั้งครับแผงห้าร้อยแปดสิบวัตต์ยี่ห้อ PSI ครับ Bifacial ครับรับแสงสองด้านนะครับแรงดันจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โวลต์ครับตอนนี้ได้ สี่สิบเจ็ด โวลต์ครับ พร้อมจะขึ้นแผงโซลาร์เซลล์แล้วครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับแผงที่หนึ่งครับแผงโซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับวันนี้ ไม่สูงครับ หลังคาก็ไม่ชันนะครับ เป็นหลังคาเมทัลชีทครับ การติดตั้งก็นำแผ่นไม้ขึ้นมาวางครับจะได้ทำงานสะดวกรวดเร็วครับแล้วก็ปลอดภัยครับ นี่แผงที่หนึ่งครับ วันนี้เราติดตั้งทั้งหมดหกแผงนะครับ ชุดนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่ครับ Bifacial ครับรับแสงสองด้านนะครับ ตัวแรกและตัวสุดท้ายครับแผ่นแรกและแผ่นสุดท้ายนะครับเราต้องทำการยึดตัว N-clamp นะครับ อุปกรณ์ Mounting PSI ครับตัวนี้ครับ N-clamp ครับผมมีหมุดเล็กๆครับเอาไว้อยากลงที่ขอบแผงแล้วก็ไว้อยากลงที่ขอบรางนะครับ เราจะใช้ยึด แผ่นแรกและแผ่นสุดท้ายนะครับ นี่ครับยึดขอบครับ ขอบแผงนะครับ เสร็จแล้วก็ จะเล็งระยะนะครับเล็งแนวเชือกครับเรา วัดเชือกแนวไว้แล้วนะครับเนี่ยครับเล็งระยะก่อนนะครับ บนหลังคาก็ต้องเรียบร้อยครับสวยงามครับ ต้องตรงครับ ทำให้เรียบร้อยที่สุดนะครับบนหลังคาครับ นี่ครับเสร็จแล้วถ้าได้ระยะแนวแล้วก็ ล็อกเลยนะครับ ล็อกแผ่นให้แน่นเลยครับ นี่ครับใช้ตัว N-clamp นะครับตัวยึดจบของแผงครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับแผ่นที่หนึ่งครับ แผ่นที่สองครับขึ้นมาแล้วครับ ช่วงต่อระหว่างแผงนะครับวันนี้เราต่ออนุกรมกันทั้งหมด หกแผงครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ เราใช้ cable tie นะครับ ยึดตรงช่วงต่อหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับตรงช่วงต่อหัว เอ็ม ซี โฟร์ ตรงนี้ครับต้องไม่โดนแดดโดนฝนนะครับอยู่ใต้แผงนะครับ นี่ครับใช้ cable tie ครับ ล็อกเข้าไปครับ เพื่อความปลอดภัยครับก็ยืดอายุการใช้งานครับ ทุกแผ่นครับแล้วก็ทำเหมือนเดียวกันครับทุกขั้นตอนครับ นี่ครับ ต้องให้เรียบร้อยที่สุดนะครับ ตรงช่วงต่อระหว่างแผงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เอาแผ่นลงมาครับ เราจะใช้ตัว มีดแคมนะครับนี่ครับตัวยึดระหว่างแผงครับ เราจะใส่ไปตรงร่องตรงกลางครับเพื่อเชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์ครับ อุปกรณ์ mounting นะครับยี่ห้อ พี เอส ไอ ครับจะมีหมุดเล็กๆนะครับเอาไว้อยากลงที่ขอบแผงนะครับ ไม่ต้องใส่ตัวรองกาวนะครับ นี่ครับใส่เข้าไปตรงร่อง รางเลียวครับเสร็จแล้วก็ดันแผ่นให้ชิดครับ ก็เล็งแล้วเล็งแนวครับเล็งระยะครับ นี่ครับทุกแผ่นครับ เล็งให้ตรงครับ ตรงที่สุดนะครับอย่างน้อยบนหลังคาก็ ต้องเรียบร้อยสวยงามนะครับ ที่สำคัญเน้นความปลอดภัยเป็นหลักครับในการติดตั้งชุดโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับ ถ้าได้ระยะแล้วก็ล็อกเลยครับ ล็อกให้แน่นครับ นี่ครับล็อกข้างบนเสร็จแล้วก็ลงมาเล็งระยะอีกทีครับเล็งแนวครับ แล้วก็ปรับแผงครับ ให้ตรงครับ เสร็จแล้วก็ล็อกเลยครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับแผ่นที่สองครับ ตอนนี้แผ่นที่หกครับแผ่นสุดท้ายของวันนี้ครับ นี่ครับทุกแผ่นครับเราก็ทำเหมือนเดียวกันทุกขั้นตอนมาเหมือนกันนะครับ นี่ครับแผ่นนี้แผ่นที่หกครับ เนี่ยตรงช่วงต่อระหว่างแผงครับ แล้วก็ต่อหัว เอ็น ซี โฟร์ ครับต่ออนุกรมกันครับไว้ใต้แผงนะครับ นี่ครับ แผงรุ่นใหม่ Bifacial นะครับยี่ห้อ พี เอส ไอ ครับได้รับสลากเบอร์ห้านะครับ จากกฟผ.นะครับเป็นยี่ห้อและแบรนด์เดียวนะครับในประเทศไทยตอนนี้ที่ได้รับสลากกฟผ.เบอร์ห้านะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตครับ ที่รับรองว่าผลิตไฟได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ นี่ครับนี่ครับเบอร์ห้าครับสลากติด ข้างแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ ตรงช่วงต่อระหว่างแผงครับแล้วก็ใช้ตัวมีดแคมครับ นี่ล็อกเหมือนเดิมครับ นี่ล็อกทั้งแถวข้างบนแล้วก็แถวข้างล่างเลยนะครับ นี่เสร็จแล้วดันแผ่นเข้ามาชิดครับ เล็งให้ได้แนวครับ ทุกแผ่นต้องตรงกันครับ นี่ครับเสร็จแล้วถ้าตรงแล้วก็ ล็อกเข้าไปครับ เนี่ยเล็งก่อนครับเล็งให้ตรงครับ ทุกขั้นตอนครับต้องละเอียดครับช้าหน่อยครับไม่เป็นไรครับบนหลังคาครับ นี่ครับเสร็จแล้วตรงแล้วก็ล็อกเลยครับ ล็อกเสร็จล็อกด้านบนแล้วก็เล็งแนวอีกทีครับ เสร็จแล้วก็ถ้าตรงก็ล็อกเลยครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับตอนนี้หกแผงครับ นี่เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการล็อกสายกาวนะครับ ชุดสายกาวครับเชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์ครับลงไปที่ สายกาวนะครับสายเชื่อมต่อลงดินครับ นี่ครับตอนนี้ติดตั้งเสร็จหกแผงแล้วนะครับ นี่ครับ ไม่ลืมครับตัวยึดจบของแผงนะครับตัว N clamp ครับต้องใส่ก่อนนะครับนี่ครับ ใส่ตัวยึดจบเสร็จแล้วก็จะทำการ ติดตั้งชุด สายกาวนะครับเพื่อเชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับ สายกาวที่ตอกลงดินไว้แล้วนะครับ นี่ครับตอนนี้เสร็จหกแผงแล้วนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับตัวล็อกสายกาวครับสายที่เราใช้ครับเป็นสายทองแดงเบอร์สิบนะครับสิบ square mil ครับตัวนี้ตัวล็อกกาวครับ จะใส่ทั้งแถวข้างบนแล้วก็แถวข้างล่างนะครับของ ชุดรางเดียวครับ นี่ครับชุดนี้จะสื่อถึงกันครับเพราะว่ามีหมุดเล็กๆครับเอาไว้หยักลงที่ขอบผะขอบรางแล้วก็เอาไว้หยักลงที่ขอบแผงครับ นี่ครับ ล็อกลงไปครับ อุปกรณ์ Mounting พี เอส ไอ ครับติดตั้งง่ายครับสะดวกรวดเร็วครับ นี่ครับ ใส่ทั้งแถวข้างบนแล้วก็ข้างล่างครับนี่จะใส่แบบนี้ครับ นี่ครับ ก่อนที่เรา จะยึดลงไปครับ ยึดสายกาวครับต้องปอกให้เห็นสายทองแดงก่อนครับเสร็จแล้วก็ล็อกเข้าไปให้แน่นครับ ลูดสายให้ตรงครับ นี่ครับ ปอกให้เห็นสายทองแดงนะครับ ลูดสายให้ตรงครับ นี่ครับก็ต้องเรียบร้อยครับ ปอกก่อนนะครับ ปอกให้เห็นสายทองแดงเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปที่ร่องครับยึดสายกาวครับ นี่ครับดึงให้ตึงครับ นี่ครับตึงเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ ล็อกให้แน่นครับ ล็อกสายกาวครับ เราเข้าไปครับนี่ครับ แน่นหนาครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการยึดสายกาวครับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับวันนี้งานบนหลังคาครับเรียบร้อยครับ แผ่นโซลาร์เซลล์ครับติดตั้งครบทั้งหกแผ่นแล้วนะครับ เช็คชัวร์ครับ นี่ครับเช็คความเรียบร้อยครับ ติดตั้งเรียบร้อยครับต้องเช็คให้เรียบร้อยก่อนนะครับเสร็จแล้วก็มาเช็คตรงแนวท่อครับ มาเดินท่อลงไป ที่ห้องควบคุมครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ท่อบน หลังคาครับต้องเดินเป็นท่อ ไอ เอ็ม ซี นะครับ ท่อจะไม่เป็นสนิมนะครับ นี่ครับมาตรฐานของการไฟฟ้าครับตรงช่วงโค้งช่วงงอครับก็เป็นเฟกเหล็กกันน้ำครับเดินเข้าไปที่ห้องควบคุมครับ ตัวนี้ครับ เราจะใส่ตัวคายน้ำนะครับเวลามีฝนตกครับน้ำจะมาขังอยู่ตรงที่ขอบแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพราะว่าองศาของแผ่นโซลาร์เซลล์ตัวนี้ครับไม่เกินยี่สิบองศาครับ จะมีน้ำขังได้ครับแล้วก็ใส่ตัวคายน้ำครับ ทุกที่ครับถ้าองศาไม่เกินยี่สิบองศาครับเราจะใส่ตัวคายน้ำครับเพื่อให้น้ำระบาย ลงมาข้างล่างครับไม่ให้ ค้างอยู่ที่ขอบแผงนะครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ใส่ตัวคายน้ำครับ เช็คชัวร์ครับตอนนี้เราทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ครบทั้งหกแผ่นแล้วนะครับ เช็คความเรียบร้อยครับ นี่ครับใส่ตัวคายน้ำครับ แผ่นละสองอันนะครับเราจะใช้ สำหรับ แผงโซลาร์เซลล์ครับนี่ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตู้ combiner และตัวอินเวอร์เตอร์นะครับวันนี้เราติดตั้งชุดโซลาร์เซลล์สามกิโลวัตต์นะครับ สามจุดสาม กิโลวัตต์นะครับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ห้าร้อยแปดสิบวัตต์ ยี่ห้อ พี เอส ไอ หกแผงครับ เรียบร้อยครับงานบนหลังคาครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตู้ combiner และตัวอินเวอร์เตอร์นะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นตู้ combiner นะครับตัวนี้อินเวอร์เตอร์ สามจุดสาม kW ครับวันนี้ นี่ครับกำลังทำการติดตั้งครับเดินรางไวเวครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการ เดินท่อนะครับร้อยสายครับติดตั้ง ตัวอินเวอร์เตอร์ครับเสร็จเรียบร้อยครับตัวนี้เป็นตู้ combiner ครับ ตู้ consumer ครับบ้านลูกค้าครับ ตัวนี้เบรกเกอร์ เอ ซี ครับควบคุมตู้ combiner ตัวนี้ครับ เบรกเกอร์ อาร์ ซี บี โอ ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับตัวนี้ surge กันฟ้า เอ ซี ครับชุดนี้ ควบคุมไฟจาก การไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ ดี ซี ครับฟิวส์ ดี ซี ครับ ตัวนี้จากแผงโซลาร์เซลล์ครับตัวนี้ surge กันฟ้า ดี ซี ครับเวลามีฟ้าผ่าครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับเราต่อชุดสายกาวครับเสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็น ซี ที กันย้อนครับกันไฟย้อนกลับไปที่การไฟฟ้านะครับเวลาโซลาร์เซลล์ผลิตไฟได้เยอะนะครับก็จะไม่ย้อนกลับไปที่การไฟฟ้าครับตอนนี้เราทำการทดสอบระบบนะครับ ผลิตไฟได้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ วัตต์ครับ นี่ครับ เราทำการทดสอบนะครับเสร็จเรียบร้อยครับติดตั้ง ตู้อินเวอร์เตอร์ครับตู้ combiner เสร็จเรียบร้อยครับผม งานบนหลังคาครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุด สามพันสามร้อย วัตต์นะครับช่วยประหยัดค่าไฟสูงสุดเดือนละ สองพัน บาทนะครับ วันนี้เราติดตั้งที่บ้านธารทิพย์นะครับบ้านคุณจ๊อบครับ ขอบคุณคุณจ๊อบครับที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์อินเตอร์ซิสเต็มครับ ยินดีให้บริการครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเราเช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณคุณจ๊อบครับที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ ผมครับ